สวัสดีครับหมูต้อขอชิลนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้อีกเหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนต้นไม้นะครับ วันนี้คือจริงๆไปแลกเปลี่ยนมาแล้วแหละ แต่ว่า คิดได้เฮ้ยทำคลิปให้พี่ๆน้องดูดีกว่านะเผื่อว่าเป็นไอเดียหรือเป็นไกด์ให้พี่ๆน้องว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายก็ได้ไปหาแลกก็ได้นะครับ อันนี้ผมได้ต้นนี้มานะครับ ต้นนี้ น้องมีชื่อว่าหนุมานออกศึกนะครับ เป็นต้นเล็กๆแค่นี้เดี๋ยวผมเอามา จะมาเปลี่ยนกระถางเอานะครับ ส่วนต้นที่ผมจะไปแลกนั้น เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเอาอะไรไปแลกกับพี่เขาไปดูกันเลย <laughs> ชึบอ่ะมาดู แล้วกันว่า เราจะเอาอะไรไปแลกกับพี่เขาดี เอิม อันไหนดีนะ เอาพวกซิงเกเนียมไปดีกว่า อันนี้ สามกษัตริย์อ้าวโดนกินเยอะจังใบนี้ ไม่เป็นไร เอานี่ไปดีไหมนะ อ้าวตัดสินใจแล้วเอาพิงสเปซไปดีกว่านะครับ ก็น่าจะได้รากแล้วนะ เดี๋ยวตัดเอาไปให้พี่แกเลย โอ้ว่าไปก็เสียดายอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาตัดให้พี่เขาเลยนะครับ เอาพิงสเปซไปก็แล้วกัน โอเคเนาะ ลุย เห็นไหมครับ <laughs> ตัดแล้ว และนี่นะครับก็คือเราได้ทาเอาปูนแดงทาแล้วนะครับ ตรงจุดที่ตัดเนาะตรงแผลที่ได้ตัดน้องมาเรียบร้อยเนาะเพื่อว่ากันที่ <coughs> น้องจะเน่าเนาะน้องจะเน่าแล้วก็เตรียมกระถางไว้แล้วเดี๋ยวก็รอแป๊บนึงแล้วก็เอาดินใส่แล้วก็เอาไปแลกกับพี่เขาได้เลยนะครับ ต้นที่เราตัดต้นออกมาจากต้นเราก็ทาเลยเนาะเราตัดตรงไหนเราก็ทาตรงนั้น ไม่ว่าจะที่เราตัดออกมาหรือที่อยู่ในกระถางเดิมเนาะ โอเค เรียบร้อยครับ ใส่กระถางเรียบร้อยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นะ เดี๋ยวรดน้ำนิดนึงแล้วก็เอาไปแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ เอาไปส่งพี่เขาได้เลย <laughs> ไป เรียบร้อยใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ อันนี้บอกพี่เขาแล้วนะครับว่าข้อที่ผมตัดเป็นข้อแบบตัดสดเนาะ แต่ยังไงก็บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่แล้ว คือถ้ามีปัญหาผมก็รับประกันให้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวไปให้พี่เขาเลยไปเอามาถึงแล้วครับ ถึงมือพี่เขาแล้ว เอาพี่พีทสวัสดีผู้ชมเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พิ้งค์สแปซมาถึงแล้วครับ
พิงสเปซมาถึงแล้ว มีหลายต้นครับมีหลายต้นอันนี้มาแลกได้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังหาอย่างอื่นมาแลกโอเคพี่
มีนิดหน่อยครับ
มีที่ไหน เดี๋ยวพามาดูต้นไม้พี่เขากัน พี่พีทเก็บมานานยังพี่
เก็บมาก็น่าจะประมาณ6 เดือนมั้ง
อ๋อ โอ้6 เดือนแล้ว
6-7 เดือน ประมาณนี้
โอ้อีเหนาทำไมใหญ่จังเนี่ยพี่โอ้พันใหญ่เนาะ
อีหนาวอันนี้เป็นใบเล็กมันแล้วไงแต่ก่อนที่มันยัง
อ๋อ
ไม่ถึงหน้าหนาวเนี่ยมันจะ
อ๋อสวยมากครับสวยมาก
ใบมันจะใหญ่มากเลยนะมันจะเป็นพวกใบเก่า
อ๋อ วันหลังผมมาหาแหลกต่อดีกว่า อันนี้ อะไรนี่พี่นี่ เสน่ห์จันทร์อะไรเนี่ย
จันโกเมนนี่เหรอ
โกเมนเหรอ โอเคครับพี่เดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลังเดี๋ยว
อันนี้จันโบราณ
คลิปนี้ จันทร์โบราณด้วยเดี๋ยวค่อยวันหลังเดี๋ยวผมมา ถามดูแล้วกันว่าบ้านพี่มีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวมาถามแล้วกันว่าเป็นยังไง
โอเคโอเคครับ
เดี๋ยววันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับโอเคครับสวัสดีนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องหมูต้อขอชิวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม มาเลยครับ